แป๊บนึงนะลูก
รอพี่ออยก่อนครับอ่ะรอนี้ถ่ายรูปพี่ออฟลูกหนึ่งสอง
ได้
สวยมากโอเคจ้ะ
เมื่อกี้หนูก็ไม่รู้ว่าแบบออกมาได้ไหมอะ
เดิน
สวัสดีทุกท่านค่ะ
อ่ะพี่ออย
งานแบบจริงจัง <laughs> งานค่อนข้างแบบซีเรียส
จริงจังมาก อ่ะไป
อ่ะมุกคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นว่าเป็นนางเอก
ได้ค่ะ
เรื่องนี้เลยชื่อเรื่องว่า
ค่ะเป็นภาพยนตร์ของ งานสายใยรักสองแผ่นดินค่ะก็เป็นงานเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ไทยจีนค่ะก็เป็นความสัมพันธ์อันยาวนาน50ปีเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็ เราก็จะรับบทเป็นสาวไทยที่พบรักกับหนุ่มจีน
อืม
ซึ่งก็ ในมันจะเป็นเรื่องที่สมมติขึ้นค่ะแต่ว่าระหว่างทางอ่ะจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงระหว่างไทยกับจีนในช่วง50ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรื่องราวแบบพูดถึงในแง่ไหนบ้าง
เป็นเรื่องราวเนี่ยคือแล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงสอดแทรกเข้าไปในเรื่องแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นหนังรักที่แบบค่อนข้างน่ารักโรแมนติกแล้วก็เป็นหนังแบบค่อนข้างแบบเป็น
อ๋อ อืม
หนังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เห็นว่าพี่ปัดพุ่มกับพี่ปรัชญาพุ่มกับเลือกมุกมาเลยว่าต้องเป็นหนูแน่นอนว่าต้องเป็นหนูอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ยดีใจมาก ค่อนข้างดีใจค่ะเพราะว่าเราดูเป็นสาวไทยแต่ว่าวันนี้แต่งตัวดูฝรั่ง
หมวย
<laughs> แต่งตัวดูหมวยฝรั่งหมวยอินเตอร์แต่ว่า
อ่า
ก็ดีใจที่ได้ถ่ายทอดแบบในแนวของสาวไทยค่ะแล้วก็มีการแบบทำอาหารไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยังไม่เริ่มถ่ายใช่ไหมคะ
ยังไม่เริ่มถ่ายค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มีความ เขาเรียกว่าความ กิมมิคของมันก็คือเราอ่ะต้องเล่นเป็นตั้งแต่อายุ18จนถึงอายุ60กว่าเลยอะค่ะใช่
อ๋อ
ก็คือเล่นคนเดียวยาวๆเลย
เออจริงใช่ค่ะเรา18เนี่ยเราไม่รู้เราจะไหวไหม
ได้จ้า
<laughs> ได้ได้
ได้อยู่จ้า
อ๋อสิบได้อยู่ค่ะได้อยู่นะคะ
เออ ได้อยู่แปลว่านะ
อ่ะอันไหนน่าจะยากกันเล่นเป็นเด็กกับเล่นเป็นคนมีอายุ
60อาจจะง่ายกว่า
อ้าว
ไม่ได้
ได้เวิร์กช็อปอะไรไปบ้างยังลูกได้ลอง
<laughs> กำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปค่ะแล้วก็ของในส่วนของ part 60เนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ AI ช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีในส่วนของแบบภาษาด้วยไหมแบบต้องฝึกแบบมีอะไรแบบนี้
มีจีนบ้างไหมคะ
ภาษาเนี่ยมุกว่าพี่เอสพระเอกเนี่ยน่าจะลำบากกว่า
อ่า
เขาพระเอกเรื่องที่ขอ
อ่า
MV เนี่ยก็คือแบบว่าเขาน่าจะต้องแบบพูดเป็นเหมือนคนจีนที่มาอยู่ที่ไทยค่ะเพราะฉะนั้นมุกคิดว่าของเขาจะลำบากกว่านิดนึงจะยากกว่าคิดว่าต้องเวิร์กช็อป
อืม
เรื่องของ character มากกว่าของเราเราเป็นสาวไทยอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ
อืม
กดดันไหมเราต้องเป็นสาวไทยแบบตัวแทนถ่ายทอดอะไรอย่างงี้ความเป็นสาวไทย
ใช่ เรียบเรียบร้อยความเป็นสาวไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราทำได้
อ่า เพราะเรื่องนี้คือพูดถึงความสัมพันธ์สองประเทศด้วย
<laughs> ค่ะ
50 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมของเราเราภูมิใจยังไงบ้างที่ได้เป็นตัวแทนเรื่องนี้
ใช่ใช่ค่ะ คือก็รู้สึกว่าเนี่ยหนังเรื่องเนี้ยมันคือ50ปีมีครั้งเดียวอะค่ะ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบว่าให้เกียรติเรามารับบทนี้ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้แบบรับงานใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อ่า
อืม
จะได้ดูเมื่อไหร่แล้วก็ผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
เอออันนี้เดี๋ยวรอทาง Official เขาแบบบอก
แจ้ง
กัน
อีกทีนึงดีกว่า
ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ก็กำลังแบบอยู่ในช่วงแบบกำลังจะเริ่มถ่ายทำค่ะ
มันก็รอติดตาม
ครับ
ใช่ค่ะแต่
บทบาทใหม่ของมุกด้วย
บทบาทใหม่ค่ะก็เป็นแบบเป็นย้อนยุคนิดนึงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เล่นเป็นทั้งสาวและคนแก่
ทางสาวและแก่ในเรื่องเดียว
พลาดไม่ได้เลยจริง
เออในคนเดียว
เออ
เอฝากด้วยฝากด้วยค่ะ
รับยาว
อย่างนี้จะมีการแบบเป็นทำไปโปรโมทที่ประเทศจีนเลยไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะก็ยินดีค่ะอยากไปอยากไป
ๆอ๋อพร้อมพร้อมทางเรา
อืม
พร้อมค่ะเดี๋ยวฝึกภาษาจีนรอ
พร้อม เออ
เออ
<laughs> เออค่ะ
เรื่องของเราบ้าง
อ่าโอเคขอเรื่องของเราบ้าง ต้องขออนุญาต
ค่ะ
เข้าเรื่อง
อืม
เลยเนาะเรื่องณิชาเพื่อนรัก
ได้ ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ อาจจะแบบได้นิดหน่อยเพราะว่า
เอาได้
จ้ะ
พอดีทางงานเขาก็ซีเรียสมาเป็นงานจริงจัง
เอา เอาเท่าที่
อ่
ไงค่ะ
หนูพูดได้
าเอาเท่า
ได
เลยลูก
ที่
้
ตอนนี้
มุกพูด
ก็
เป็นยังไง
ได้
จริงๆก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจ เพื่อนมุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็เราก็อยากให้เคารพการตัดสินใจของ ทุกๆฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยมุกก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคสำหรับตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สำหรับตัวมุกก็ รักเพื่อนมาก
เออ
<laughs> ก็รักมาก
เรา เราเจอกันครั้งสุดท้ายวันไหนเอ่ยวันที่เลี้ยงวันเกิดณิชาไหมคะ
อืม
อ๋อใช่ค่ะก็จริงๆจริงๆมีวันเกิดณิชาแล้วก็มีนัดกินข้าวกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็จะเป็นมุก
เพื่อนเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ณิชาแอปเปิล
สภาพจิตใจแบบโอเคไหมหรือยังไงคุณแบบ
อืม
อืมเขาก็ happy ดีดีค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆเขาจะเป็นคนที่อาจจะต้องการ
ดีขึ้นหรือยัง
space ในการแบบว่าค่อยๆ process แบบความรู้สึกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบว่ามุกว่าก็ทุกคนให้ space กับเขาดีกว่า
โดยปกติณิชาเป็นคนแบบเขาเรียกนะแข็งแกร่งอยู่แล้วไงคะ
เขาแข็งแกร่งเขาเรียกว่าไงเขาแบบ
เข้มแข็ง
เขารักษาใจตัวเองได้ดีอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อย่างตัว
ใช่
และ
มุกเองมุกให้กำลังใจยังไงคะ
ก็นิชาเขาชอบกินหม่าล่าค่ะช่วงนี้ก็ถ้าใครแบบว่าชอบ <laughs> ถ้าใครแบบว่าลูกค้าหม่าล่าสามารถเข้าณิชาได้
อืมอืม
<laughs> เข้าได้เลย
มันจะอยากกินทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าหมาล่าเยียวยาได้เหรอตอนเนี้ย
เยียวยาได้ทุกสิ่งใช่ค่ะ
อ๋อหมาล่าเข้าเลย
ใช่เข้าได้เลยค่ะหม่าล่าค่ะ
อืม ตอนนี้ณิชายังมีอาการเศร้าซึมอยู่บ้างไหมคะ
อืมไม่เห็นค่ะอืมตอนนี้ก็แบบ happy ดีก็อยู่กับเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราห่วงเขาในจุดไหนที่สุดนะตอนนี้แบบส่วนตัวเราเอง
อืม
ส่วนตัวเราเองเหรอคะ
เลยอ่ะ
ตอนนี้ก็จริงๆจริงๆก็ห่วงเรื่องแบบ work life balance มากกว่าแบบ
อืม
เรื่องแบบตอนนี้เขาก็มุ่งหน้าที่งานเยอะอะไรเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตามงานของณิชาด้วยแบบเยอะแยะมากมายแล้ว
อืม
ก็
ตอนนี้ไหนจะทำ เหมือนจะทำสไตลิสต์ให้เพื่อนสนิทกันด้วยนะคือ นางก็จะแบบเป็นคนที่ชอบแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่า
อ๋อ
ถ้าใครทำอะไรใครจะไปงานไหนบอกด้วยนะเดี๋ยวจะแต่งตัวให้อะไรอย่าง
ช่วยออกแบบ
อ๋อเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวเพื่อนๆ
เงี้ย ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าง
อ๋อ
จะมี Apple เนี่ยก็จะไปมีงานวันพรุ่งนี้เป็นงานใหญ่ของ Apple เลยเป็น Four Element นะคะก็แบบณิชาก็เป็นคนแบบแต่งตัวให้เดี๋ยวเราดู
อ๋
อ๋อ
ว่า Apple จะปังขนาดไหน
อ เสกรู้ไปเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือแบบ
อืม
คิดหัวจรดเท้าช่วยเพื่อนอะไร
อ๋
ไอ้ที่คิดที่
อย่างเงี้ย
อ
ร้านหมาล่านะ
คิดที่ร้านหมาละคิด คุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
คือก่อนหน้านี้บอกว่าณิชา
ได้เลย
Social detox อยู่ไม่เสพข่าวไม่อะไรเลยตอนนี้เสพข่าวได้บ้างหรือยังคะ
ค่ะ อ่า เขาก็รับรู้ทุกเรื่องค่ะเพียงแต่ว่าไม่ต้องมาอ่านคอมเมนต์อะไรให้มันแบบจริงๆมันต้องอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาแบบตัดสินใจยังไงค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันจะเป็นยังไงก็ยังไงมุกกับณิชาเราคบกันมา เกินครึ่งชีวิตมันก็ยังไงเรารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
อยู่เคียงข้างเสมอ
อยู่เคียงข้าง support เสมอ
เรามีให้คำปรึกษาหรือว่าให้ข้อคิดอะไรเขาบ้างไหมคะ
คือตอนนี้หลายคนกำลัง
ต้องข้างในเหรอ
งั้นอีกคำถามหนึ่ง
จริงๆเขาแบบ happy ดีค่ะทุกคนบอกต้องห่วง
งั้นอีกคำถามหลายๆคนก็แบบตอนนี้ก็แบบก็รอคำตอบจากณิชาเนาะจะคืนดีไหมหรือจะแบบ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวณิชาเขา
เลิกขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะมาบอกเอง
อืม
แต่เราก็ไม่ทราบเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ทราบการตัดสินใจตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พอดีมุกก็เป็น อันนี้ต้องให้เขาบอกเอง
อ๋อ
ก็คือมุกเคารพการตัดสินใจของเพื่อนนั่นแหละ
ใช่มุกก็คิดว่าทุกคนควรเคารพการตัดสินใจของเขาด้วยแบบว่าเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคสำหรับตัวเองสำหรับใจตัวเองอยู่แล้วใช่ค่ะ
แบบไหนก็คือตามนั้น
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมุกก็เสียใจแทนเพื่อนใช่ไหม
อย่างเรื่องที่มุกแบบโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยมุกก็รู้สึกแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบมุกจะสามารถไปบอกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรอะไรยังไงแต่นั่นมันเป็นแค่ความรู้สึกของมุก
ปล่อยเป็นการตัดสินใจของเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ณิชาก็ถือว่าโชคดีนะที่มีเพื่อนแบบมุกแบบปกป้อง
ใช่ทุกคนคือพร้อมแบบ
พาไปกินหมาล่า
คือ
ใช่
มุกแบบว่าปกติเราเป็นคนเราอยู่ข้างนอกเราเรียบร้อยมากแต่ว่ามุกก็เพิ่งบอกเพื่อนๆสามคนเนี้ยไปว่าเวลาเราฉันอยู่กับพวกเธออะฉันกลายเป็นแบบคนป่า แบบฉันเป็นคนป่าเธอที่อยู่ข้างนอกฉันเป็นสาวหวานนะคะ
อ่า
เซล ได้ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเค
พี่ๆทุกคน
มากๆค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
คอมเมนต์บอกว่ามุกสวยขึ้นมาก
ลูก
อุ้ยขอบพระคุณค่ะคุณแม
อ่า รอดูรอดูหนัง
่
มุกด้วยนะคะทุกคน
love love ฝากด้วยฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
ได้ค่ะอามุกเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เอาไม้ออก อามุก
ได้ค่ะ
อ่ะ